สบายดีท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้เป็ดกสิพาท่านผู้ชมมา ตัดอ้อยดำเนาะตัดอ้อยดำกินเนาะ ปลูกเองปลูกง่ายๆนึงหรอกเนาะ สี่เดือนห้าเดือนก็ได้กินแล้วแหละเนาะปลูกอันนี้เนาะ เห็นบ่ท่านผู้ชมเห็นบ่ คันเฮาบ่ตัดกินนะ ตัวหนูมันมาเอาไปกินก่อนแล้วเห็นบ่ บ่ได้บ่ได้เนาะแบบนี้เฮาต้องกินเนาะ สะบ่หนูกินหมดแท้ๆแบบนี้ โอ้ย ว่าแล้วก็ไปเอาผ้ามาตัดก่อน ปลูกใส่แคมหัวแคมอย่างนี้แหละเนาะนี่ ประมาณนั้นแหละหนูกินหลายลำละเด้เห็นบ่ห้องหอยมันเห็ดเนาะ โอ้บ่ได้บ่ได้แบบนี้นะ ยอดมันเอาไปปลูกเนาะ ยอดมันเอาไปปลูกได้ โดยยอดของอ้อยนี่เนาะเขาก็เอาไปปลูกอีกเนาะ ปลูกอ้อยปลูกได้ทั้งยอดมันแล้วก็ปลูกได้ทั้งลำเนาะ อืมนี่ ได้แล้วอ้อยดำ โอ้ยมองหนูกินมันก็สิตัดทิ่ม อืม อันนี้มันร่มเนาะตัดมัดไว้เนาะ ลำงามๆเนาะพี่น้อง หวานหวานกรอบกรอบ อืม เรียบร้อยแล้วได้อ้อยดำไปกินแล้วเนาะ ส่วนว่าสรรพคุณมันเนาะเราต้องไปอ่าน ศึกษาเบิ่งนำเว็บไซต์เนาะ มันมีสรรพคุณหลายเนาะ มาเด้อมาเด้อท่านผู้ชมมากินอ้อยดำนำกันเด้อนี่ ลำงามๆเนาะกรอบๆหวานๆเนาะ ยอดมันเขาก็เอาไปปลูกได้เนาะอันนี้ก็ปลูกทางลำได้เนาะ โอเคเนาะ